ตอนนี้น้องการ์ตูนกำลังจัดหนังสือเรียนนะครับให้จัดเองนะครับ
ภาษาไทย เอ๊ะเก๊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 
อ่านเองจัดเอง
เก๊ ภาษาไทย
วางดีๆลูก วางดีๆ
วางดีๆลูก ให้น้องหาเอง เพราะว่าน้องอ่านหนังสือได้แล้วใช่ไหม
ไม่
เอาไม่ มั่ว
ภาษาไทยอีกแล้ว
ตาใต้สองคาบเลย นี่
วิทยาศาสตร์
โอเค
หมดยัง
คอลลิตา
ครูลลิตา
วิทยาศาสตร์ของใครอีกกับแม่ อันนี้มันไม่ใช่ครูลลิตา
ใช่ไง ภูณฤมล
อ่านดิลูก
ครูเจี๊ยบอ่ะใช่ไหม
ใช่ คุณนฤมล
วิทยาศาสตร์
เขาไม่รู้จักชื่อจริง
อืม
วิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์
โอเค